สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Indie Channel เอาบวกแล้วไม่บอกเลยอ่ะเพิ่งสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Indie Channel หรือครับหรือจะเป็น OS ดี หลายชื่อจังเลยรายการกู โอเค วันนี้เรามาเล่น Mid War แบบเพียวๆ เล่นเพียวๆ เล่นยังไงวะ เฮ้ยรอมาต้องนมต้องนานยังไม่ได้บวกสักทีเลย โอ้ยโอ้ย double damage ตอนนี้แม็กมัดเปรี้ยวครับ แม็กมัดเปรี้ยว เปรี้ยวมากครับ อะยังไงยังไง โอ้ยหวาดเสียวแม่ง แทงคนบ้าหรือคนโง่วะนะเอ้ย คนโง่หรือคนโง่นะแทงขึ้นเสีย mana ไปฟรี อ้าวครับ เหมือนเดิมครับแม็กมัดเราเปรี้ยว เปรี้ยวครับแม่อาบน้ำบ้างนะครับเฮ้ยแล้วเมาส์กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> แล้วกูไปยืนอะไรตรงนั้นวะเนี่ย ไม่ลืมเลย อย่าลัด อย่าลัด ลัดไปเลย โอ้โหโหมังกี้เปรี้ยวมังกี้เปรี้ยว มังกี้เปรี้ยวก็ล่วงครับ แล้วกูไม่ซูมอ่ะ โอเคหลับฝันดีหลับฝันดี ลาดอีกแล้ว ตอนนี้มังกี้เปรี้ยวเอาไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่เปรี้ยวกูโซมหน่อยกูโซมหน่อย อันแน่หลุดหลุดหลุด เฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา กูวาร์ปแล้วขอเติมเลือดก่อนโอ้ตอนนี้เจลไซเปรี้ยวครับแม่โอ้โหคอร์ติกเปรี้ยวมากครับ เหม็นมากตอนนี้อาบน้ำบ้างนะเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยลาลาลาครับโอ้โหลาแล้วลาโลกเลยคนนี้ลาโลก กูได้ลาโลก โอ้แม่งบวกสดครับบวกสดงดเชื่อบัวทวงตีซับซับเอาชิบหายเอาจะพับไปทัน โคตรสดอะโคตรสดอะโคตรสดอะเดี๋ยวกูว้าวก่อนกูไม่ทัน ยังสดอะเอายังไงยังไง เอาตามทางครับงงครับงง ยังงงอยู่ว่ากูคือใคร ระเบิดแทงดิแทง แทงมันแทงมัน เอ้ยเดี๋ยวไม่สูงอันแน่ เอาแล้วเปรี้ยวแล้วยังไงครับเฮียไม่บวกวะ โอ้โห ไม่สะใจเลยอ้าวอ้าวเปรี้ยวเปรี้ยวอ้าว กูก็ record ไปเถอะพวกมึงก็ไม่บวกหรอก ยังไงเนี่ย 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 เฮ้ยบวกดิเฮ้ย ลอนโดนนั่นแหละลอนโดนครับ ลอนโดนนะตีกูตายตีกูตาย ดูดีครับดูดี ดูดีมากดูดีมาก อย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้ที่ นั่นแหละชอบ สวยงามครับ คนไทยจะบินครับ อีกทีนึง พอแหละโอ้ย อย่างงัดกู ถึงเลย ถึงไหมถึง แก่ความตาย โอ้โห เฮ็ดได้เก็บมาดิโอ้โหเฮีย
ได้บิงละ
เราก็ได้บิงแล้ว โหแม่งเจลไซอย่างเปรี้ยวอะ ซับวิ่งไล่โหแครี่หนีกันตึม เฮ้ยกูไม่ให้ กูปักหวานด้วย แล้วปักหวานอัดหน้า แล้วมึงก็ไปตีหวานมันแบบหน้าส้นตีนมากเฮ้ย เฮ้ย เปียกหน้าสามที ลาดกูหมดเลยสุดยอดโอเค กูลาดมึงมั่งตีน ขอลาดหน่อยโอ้ยไม่ให้กูลาดเลย ลาดหมดเลยพวกมึง จัดไปครับ ขอตัวเดียวก็พอแล้ว เหลือแดกโอ้ยอย่าพึ่งยา อย่า โอ้ย ตีดิป่ะโอ้ควายมาก สองรอบแล้วมึงอะโชว์ควายเนี่ย ใครทำเพื่อนกูมึงต้องเจอแล้วกูก็วิ่งกลับ ซูมอ้าวมันนั่นสุดซูม ยิง วิ่งตามกูวิ่งตาม ปุ้ยเฟน เมื่อกี้มึงไม่มีโดนใบแล้วมึงก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว อย่าโอ้ย วาร์ปอีกแล้ววาร์ปอีกแล้วกูเอ้ย เอาเจลากูเปรี้ยวแล้วเหม็นเปรี้ยวแล้วเพื่อนกูเข้าไป ฮะ เมื่อกี้กูก็เงียบไปตั้งนานลุ้นแทบตายเฮ้ยอย่าตีเอา โอ้ยตีใครตีวะ ลุมแดกเลยนะมึงโอ้โหไพโลกูเปรี้ยวแล้วไพโลครับแม่ไม่อาบน้ำกันเลยนะพวกมึงนี่ เปรี้ยวกันจังโอ้ยอย่าตีโอ้ยตีแรงมากโอ้ยอย่าพึ่ง ถึงแก่ความตาย สับ ง่ายๆนะ สไลด์หนอนมาก็แทง ครับเจลาซับไล่ตีฮะซับไล่ตีแทงครับซับไล่ตีครับโอ้แหลกโอ้ยโอ้ยชิบหายโอ้ซับยังไม่ตายครับซับตะไคร้ โดนฆ่าแน่ อย่า อ๋อ กูรอด เฮียมึงปลาเป็นอะไรเลย
I walk the road of vengeance. Check it out.
โอ้โหโอ้โหไฮโลฮะทีมกูทับโหดทุกตัวเลยเนี่ย ผมไล่ฮะไล่แล้วเขาเลือกที่จะไม่ไล่ครับ เขาเลือกที่จะอยู่หรือไม่อ๋อไม่อยู่แล้ว ดูเหมือนว่าศัตรูจะเปรี้ยวมากครับเปรี้ยวกว่าที่คิดเยอะเลย อ้าวเฮีย เหลือกู เหลือกูแดก มึงเจอกูเฮีย ยังหาเดี๋ยว ขอเถอะป้อมมาผมเถอะ ไม่มีของแล้วเนี่ย ผมจะทำดิวโด
สิ่งก่อสร้างนี้
ปีนี้กูจะได้สเวตเมดไปเนี่ยเอาแล้ว เอาแล้ว เพื่อนผม แข่งกันเปรี้ยวเลย โอ้เชิดคอมกูแหลกไอ้เหี้ย คอนไหม กูกดแล้ว โอ้ลาเปรี้ยวอีกแล้วครับ ไม่เปรี้ยวจะได้ไหมครับสักวันเนี่ย ขอละเพื่อน ทำท่าครับไม่ทำท่าแล้วตายจริงครับไม่ทำท่า อุ้ยอุ้ยทำท่าหรือเปล่า นี่จะเป็นท่าจะเป็นเรื่องจริงอุ้ยแหลกอุ้ยแหลกกูตัวปลอมครับถ้ามือตีกูควายครับ อย่าเพิ่งนั่นแหละโอ้ โห ไม่ได้ฮะโอ้โหกูแหลกมากเลยตอนนี้ทำการทลาย tower แล้วครับ
Legion have destroyed a Hellborn tower.
ดูนี่ท่าทางจะรีบมากเลยนะครับ ทำตัวเหมือนไม่ได้ชักว่าวเลยสักอย่างมา รีบเอ็นจังเลย ผมทบแล้วเฮ้ยเฮ้ยทิ้งกูเลยเพื่อน รีบมากครับแม่ รีบเอ็นป่ะนะอ๋อไม่รีบไม่รีบเรื่อยๆ ไม่รีบก็อย่าดันสิครับมึงจะดันคีปหาพี่เหรอ อีรักหน้า มึงไม่กลับบ้านใช่ไหม เย้ ไม่กลับบ้าน กดแดกแล้วครับผมใบ้ไปเรียบร้อยแล้ว กดเลยครับโอ้คลิป ทำท่าเหมือนที่บ้านเสียบเตารีดเอาไว้ รีบเป็นจริง บาลงบาแลกเข้าไปตีครับเชิญ โอ้เหมือนว่าทีมจะไม่เล่นแล้วนะครับแม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นไม่เอาไม่เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รักหน้ารักหน้าโอ้ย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 กูเตรียมจนละ อย่า ไม่คอนอ่ะ อุ้ยแม็กมัดแม็กมัด ยังไง อุ้ยอึบอึบไม่อึบด้วยนั่นอึบตายวาบมั่วแทง เข้าไปทีเดียวแทงเข้าไปอย่าไอ้เหี้ยหน้ากู ใครมันซ่าใครซ่า เจอผมได้พี่ เจอผมได้พี่ผมนี่ โอ้โหแม่งตีโคตรแรงอ่ะมีสเปซเมดอ่ะตายไหมเนี่ย
Contemptible.
ตายจริงเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงอะยังไงอะ ยังไงเนี่ย อ้าวไอ้เชี่ยนั่นตายแทนกูก็ตายแทนเอ้ยยา โอ้ shit โอ้ shit โอ้ holy shit โอ้ยมึงว่าตีกู ว่ามโนเอง รีบไหมรีบไหมพวกมึง
One of your structures is under attack, has been destroyed.
ไม่รีบไม่ รีบไม่อยู่เฉย ผมจะไม่รีบนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครตีแหลกโอ้โหนี่ขนาดไม่ตีแหลกมึงล่อไปเกินครึ่งหลอดแล้วนะ กูจะตีเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอเคกูโลกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
That's just not cricket.
เฮีย กูก็ตกใจ
Legion wins.
โอเค ขอบคุณสำหรับความพ่ายแพ้นะฮะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้ากันนะครับก็จะ เล่นอะไรดีวะคลิปหน้ากูจะเล่นอะไรดีวะ โอเคบายบาย